สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวที่จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยในวันนี้นะครับเราจะมาในส่วนของการพูดคุยนะครับกับนักเตะที่มีความเป็นไปได้นะครับ2รายที่จะเข้ามาเป็นกองหน้าตัวใหม่ของสโมสรอาร์เซนอล ในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับในฤดูกาลหน้านะครับ โดยจะเป็น2กองหน้าของทีมชาติสวีเดนนะครับอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับและก็วิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับนักเตะของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน โดยนักเตะ2รายนะครับถือว่าเป็นนักเตะเพื่อนร่วมชาตินะครับในทีมชาติสวีเดนนะครับและก็สามารถสร้างผลงานในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะน่าประทับใจนะครับ โดยนักเตะรายแรกที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับจะเป็นนักเตะวัย 25 ปีนะครับทีมชาติสวีเดนนะครับของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับโดยวิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับย้ายมาจากสโมสรโคเวนทรีซิตี้นะครับในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ในฤดูกาลก่อนนะครับด้วยค่าตัวที่อยู่ประมาณ 18.5 ล้านปอนด์นะครับ และเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นนะครับที่ลงเล่นในลีกโปรตุเกสนะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเมื่อทำประตู ในลีกโปรตุเกสไปแล้วนะครับทั้งหมดนะครับ22 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 24 นัดเท่านั้นนะครับ และเมื่อเรามาดูในส่วนของสถิตินะครับในการทำประตูทั้งหมดนะครับที่ลงสนามให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทั้งหมด 39 นัดนะครับทำได้ 36 ประตูกับ 14 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่น่าประทับใจนะครับของนักเตะรายนี้นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามา เพียงแค่ฤดูกาลแรกเท่านั้นนะครับก็สามารถระเบิดฟอร์มนะครับและก็กลายเป็นกองหน้านะครับในระดับ ชั้นนำในยุโรปนะครับที่ได้รับความสนใจจากสโมสรนะครับยักษ์ใหญ่ในการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับ โดยความเป็นไปได้ของนักเตะรายนี้นะครับที่จะเข้ามาในส่วนของการเป็นศูนย์หน้ารายใหม่ของสโมสรอาร์เซนอลก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้นะครับเมื่อทางมิเกล อาร์เตต้านะครับและเอดูก็ได้ส่งในส่วนของแมวมองนะครับเข้าไปในส่วนของการดูฟอร์มการเล่นนักเตะรายนี้นะครับหลายครั้งแล้วนะครับโดยทางสื่อนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่านักเตะรายนี้นะครับน่าจะมีสนนราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่ต่ำกว่านะครับ 70-80 ล้านปอนด์นะครับในการที่พวกเขานะครับอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน จะยินยอมนะครับในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับออกจากถิ่นแต่เมื่อเราดูในรายละเอียดของนักเตะรายนี้นะครับที่มีค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ100ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 85.5 ล้านปอนด์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเจรจาอย่างเป็นทางการนะครับค่าตัวของนักเตะก็น่าจะลดลงนะครับอาจจะเหลือเพียงแค่ 70 นะครับถึง 75 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็ถือเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายนะครับที่อยู่ในลิสต์รายชื่อนะครับกองหน้าของทางสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเราอาจจะได้เห็นกองหน้ารายนี้นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสโมสรอาร์เซนอลก็เป็นไปได้นะครับ และนักเตะรายต่อมานะครับจะเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติสวีเดนนะครับอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่ ช่วงตลาดนะครับซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ข้อเสนอดังกล่าวก็ไม่มีการยื่นอย่างเป็นทางการให้สโมสรนิวคาสเซิลนะครับและด้วยสถานการณ์ของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับที่อาจจะต้องจำใจในการปล่อยตัวนักเตะนะครับบางรายออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนของกฎการเงินนะครับ Financial Fair Play ที่ทางสโมสรนิวคาสเซิลก็สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะโดน กฎดังกล่าวนะครับและอาจจะโดนตัดแต้มอย่างน้อย 6 คะแนนนะครับจึงส่งผลให้นักเตะนะครับที่เป็นรายชื่อนะครับในการที่ทางสโมสรนิวคาสเซิลอาจจะต้องจำใจในการปล่อยตัวนักเตะนะครับก็จะเป็นในส่วนของกองหน้านะครับวัย 20 ปีอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับที่เป็นในหนึ่งในเป้าหมายที่ทางสโมสรนิวคาสเซิลนะครับอาจจะต้องจำใจปล่อยตัวออกไปนะโดยทางอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายนะครับอีกหนึ่งรายในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับอาจจะมีความสนใจนะครับในการดึงเข้ามาเสริมทัพนะครับถ้าเกิดว่า ในส่วนของสนนราคานะครับของนักเตะนะครับไม่เกิน 70 ล้านปอนด์นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ